สวัสดีครับช่างแบงค์กล่องซิ่งครับช่างแบงค์304ครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนน 304 นะครับ รถคันนี้เป็น D-Max สีฟ้าอ่อนเลยครับ สีนี้สีหายากครับ สีหล่อๆเลยครับ ลงแม็กมานะครับ แม็กลาย เวลนะครับ5ก้านนะครับ กับชุดหน้าโครเมียมทั้งหมดนะครับรถคันนี้มาจากนครราชสีมานะครับ มาจากโคราชนะครับ ลงมาไกลกับช่าง ลงมาหาช่างแบงค์เลยนะครับ ลงมาหาช่างแบงค์เลย จัดหนักๆครับ ชุดใหญ่ครับ DFAST MegaForce นะครับ กล่อง ดันยกคันเร่งไฟฟ้าทุกอย่างครบทุกอย่างอยู่ในใบเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับ เป็นโลโก้แดงนะครับ แล้วก็เติมกับคลัตช์ครับคลัตช์ทองแดงนะครับ 12 ก้อน BRC ครับ นิ่มๆครับ รับได้ครับ อีกใบหนึ่งนะครับ กล่องเดินหอบจาก ECU Shop นะครับ สามารถใส่คู่กับ DFAST MegaForce ได้ด้วยนะครับ DFAST MegaForce ได้ด้วยนะครับผม อ่ะถามเรื่องน้องก่อน น้องมาจากโคราชเอาเรื่องคลัตช์ก่อนคลัตช์12 ก้อนเป็นไงบ้างครับ วันนี้
ใช้ได้
แข็งไหม
ใช้ได้อยู่ครับ
นิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่มอยู่ครับ
นิ่มเนาะเหยียบไว้อยู่นะนะครับวันนี้ก็ถอดคลัตช์เก่าออกอ่ะลองให้น้องเปิดเดินหอบพี่ไปหน่อย โอเคกล่องเราไม่ได้เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ ก็ หอบได้หลากหลายสไตล์นะครับ เร็วช้าเลือกได้หมดนะครับ น้องชอบสไตล์นี้นะ นะครับ แล้วก็ยังสามารถของฟังก์ชันของเขาในการเรื่องการล็อกรอบออกตัวนะครับล็อกรอบออกตัว น้องลองหมุนที่ 3,500 ครับ3,500รอบหมุนตรงกลางเลย โอเคอ่ะมาดูว่ามันล็อกได้จริงๆเปล่า เหยียบสุดครับ อ่ะยกคันเร่งครับโอเคนะครับ มันล็อกที่ 3,500อันนี้หมุนไปทางขวาสุดเลยครับ ผมทีนี้เราไปดูว่ารอบที่เมื่อกี้ล็อกที่ 3,500 จะเป็นยังไงเบิ้ลสุดครับ โอเคครับ มันก็จะทะลุไป 4,000 5,000 ตามสไตล์ของ DFAST MegaForce เดิมนะอ่ะทีนี้เรามาดูข้างควันข้างหลังกันบ้างว่า DFAST MegaForce เนี่ยตัดและดังรุนแรงแค่ไหนฮะกับ D-Max เดิมๆครับอ้าวเบิ้ลครับ โอ้โหดัง โอ้โหสุดติ่งครับ DFAST MegaForce ครับ จูนโดยช่างแบงค์304นะฮะ ไม่มีอาการไฟโชว์ใดๆนะครับ รถ D-Max นะครับออนง all new ครับ 1.9 มากันเยอะเลยครับกับ DFAST MegaForce และกล่องเดินหอบครับจาก ECU Shop ครับ